ครับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับร้านวัสดุพาเพลินอีกแล้วนะครับผม วันนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเพิ่นเปลี่ยน เสา ประจำหมู่บ้านนะครับผมรถ รถสิบล้อก็มาเกาะมันล่มไป โอ้โอ้รถลานเข้ามาพอดีครับผม มาเลยมาเลย รถลานเข้ามาพอดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ลูกพี่ใหญ่นะครับผม อันนี้รถร้านก็จะไปเอาทรายมาแล้วครับ
ได้ได้ถือแอร์เย็นรับด้วยวะ
<laughs> ไปครับยายครับให้น้องทรายไป อันนี้ก็จะเป็นทีมงาน เฮียๆมาเฮ็ด นะครับผม
ทำทำกันจักเลี้ยวมาแล้วนะเดี๋ยว เพื่อได้เอาแค่แพ็กเกจก่อน
ครับพ่อ
โอ้ยยกเสาตั้งอยู่
เอ้ย อันนั้นก็จะเป็นป้ายครับ ป้ายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอารถชน ออกครับผม อันนี้ก็ ก็จะเคลียร์แต่งเสากันครับ ทีมงานอู่ตุ๋ยเซอร์วิสนะครับผม ใช้บริการได้ครับ อู่ตุ๋ยเซอร์วิสอู่ดังครับผมอู่ประกันภัยรถรถพ่วงรถสิบล้อรถกระบะ รถเก๋งครับ เพิ่นรับ อ่าเคาะพ่นสี ตัดต่อเฮ็ดได้หมดครับผมอู่ใหญ่ประจำ บ้านหนองหลาครับอู่ตุ๋ยเซอร์วิสโอ้ไปไปเพิ่นกับพังอ่ะ เอาละ ขึ้นแล้วครับผม
ยังหลายคนครับ
ทีมงานขึ้นไปแล้ว
จะมีเมียเก่าวันนี้จะเมียไม่ยังคน
เสาต้นนี้ก็ รถชนสองเที่ยแล้วครับผม อันนี้เที่ยที่สองซ่อมเที่ยที่สอง มันแคบไหมครับผมเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ทางเขามันแคบครับ ทางเขามันแคบ แต่ว่ามีแต่รถพ่วงครับเขา มันก็จะติดนะหน้าร้านผมเลย อ่า ทางแคบแคบอีหลีครับรถหัวลากลากลูกเข้ามานี่ แล้วก็รถยกลากพ่วงเข้ามานี่ก็เขาลำบากครับผม โอกาสชนมีหลายครับ ตอนนี้เพิ่นก็เจียแต่ง เจียแต่งโคนเสาจะมันจะมีหัวน็อตขัน แล้วก็ปลายเสาก็งอนิดนึงครับเพิ่นจะจะตัดแต่งใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมตอนเอาเสาขึ้นนะครับผม ไปเลย
สร้างสร้างง่ายขึ้นไปตัดมือเลยบัดนี้
มาครับผมโอเคนี่ รถใส่รถลานกับเพิ่นเข้ามา
เอาดิกันได้บ่ กันได้ตัว ครับ ตัวลากไป ปิดถนนน่ะ
ได้ครับเนี่ย
ออกไปก่อนออกไปก่อนเขาจะ อ่ะว่ากูปิดกูน่ะ นะ ปิดทั้งคนทั้งนี้กูเจอรถเห็นนี่จอดขวางไว้ทั้งนี้นะ
อันนี้
เออ ปิดซื้อนี่ก็ได้ปิดซื้อนี่ก็ได้เนี่ย เออ
จะให้เบิ่งลูกครับผมว่าจะได้หลายปะ โอ้ โอ้
มาเลย
เยอะครับผม เยอะมากเลย
เดี๋ยวแม่ก็เจ้าหางไป แมวมันแมวบ้าน
เอาแม่ครับเอาแม่
บ้านพี่เชียว แล้วลากกันไปปิดก็ได้
สุดยอดครับ ได้หลายปะครับผม
ตกตกท้ายตกฟ้าตกฟ้า
อันนี้คือไส้ แม่ลูกหนึ่งครับผมลูกหนึ่ง อาจจะประมาณนี้
โอ้ยเขาจะเลี้ยวแล่นออกกูด่า
เหลืออยู่ จังหวะบ่ได้ครับผม ตบไทยบ่ดัง <laughs> ลูกน้องยังบ่ทันได้ฝึกหัดหลายปานใด ไปลากมาครับมื้อนี้ โอเค ถ้ารถป้ายก็ทำงานครับผม รถป้ายก็ทำงานเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโครงใหม่ บิวใหม่ครับ ทางเข้าบ้าน โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนยกขึ้นนะครับผม
เบรกว่ากี้เบรกเติ้งเติ้งของเจ้าคนจบ ซื้อไข่เปิดเลย
<laughs>
เล่นไปห้างอย่าเบรกเติ้งรถว่า
อันนี้หัวหน้าใหญ่ครับ
เอาอีเมียเราไปตัวทั้งนัก แหบแหบ
โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนยกขึ้นนะครับผม เพิ่นกำลังจะเคลื่อนรถไป กำลัง กำลังจะประ ประกอบรถ ตั้งรถแล้วก็จะยกไปครับผม กำมลกับตัด โมงเร่งด่วนครับ เพราะว่าทางเขามีทางเดียวครับผม ก็ต้อง จำจำกัดเวลาแหน่จักหน่อย ช่วงแลงนำนะครับ สามโมงครึ่งนี่รถ รถกำลังเข้าบ้านหลายครับ อ่ะ ยกแล้ว อันนี้ไปยกเสาไปตั้งครับ เสายาวหกเมตรครับผม ทีมงานติดตั้งครับผม ก็จะมี ตู้เชื่อม อ่า ทำงานเป็นทีมครับ เฮ็ดอยู่ประมาณห้าหกคน ติดตั้งเสารั้ว เสาประจำหมู่บ้านครับ อันนี้ก็เป็นงานของอบต.แต่ว่าอ่า ร้านหรือว่าบริษัทมาทำมาทำเสียหายก็ก็ต้องรับผิดชอบครับผม เพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวมาติดตั้งให้ โอ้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  อ่านี่ก็จะเชื่อมเสาฐานเสาไว้ก่อนครับผม เชื่อมเรียบร้อยแล้ว โอเคอันนี้ก็จะเอาไส้ไปส่งลูกค้าอีกครับผม เอาลูกไว้ร้านแล้วก็เอาแม่ไปส่งลูกค้าครับ หลักสิบห้าครับ มอเตอร์ไซค์ครับออกบ่ได้ครับก็ต้องมาลงหมองนี่ อ่า
ฮะ ห้องห้องเออฮะเอามาเรียกห้องถ้าเราเลย ห้องกับเพื่อนนั่นออก แต่ เราต้องส่งเราไหม ไม่ได้เราบอก
โอ้โหคนตัดคนตัดแก๊สกันตัดอยู่ครับผม โอเคอันนี้ก็ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วครับก็จะเชื่อม เชื่อมขาติดเหล็กไว้ แล้วอันต่อไปก็จะเป็นการยกแผงป้ายครับผม ตัวนี้อาจจะสำคัญครับผม
เออเอาแน่หรอกเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปส้มตอนยก แผงนะครับ
ผมแก้มไว้
เอาแล้วครับบาทเลย
นั่นโลกตับ
ปลายเอ็นมากครับ หัวหน้าเงี้ยเดี๋ยวมาเบิ่งแล้ว ปลายเอ็นนิดนึงครับ เพิ่นจะหาวิธีแก้ครับบาด เชื่อมแล้วมันดึงครับผม
ปาดเอาไว้ได้ปาดออกไฟลงไหม
ดึงมาก เดี๋ยวมันหาวิธีแก้ก่อนครับผม
อ๋อ
ปลายมันเอียงครับผมปลายมันง่ำเข่านิดนึงครับ เป็นเชื่อมไว้แล้วครับผมเชื่อมหลายเติบแล้วครับ เพิ่นเลยย่างมาเห็น บ่ได้เร่งซอยกันเลยครับบ่เป็นหยังครับยังบ่ทันเฮ็ดหลายเราสามารถแก้ได้ เพิ่นน่าจะตัดออก แล้วก็ค่อยแพ็กใหม่ครับผม
แต่มันลงแก็บตัวนี้มันก็พอดี เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอ้รถบัสก็จะเข้าครับบัส
ว่าจะไม่ว่า
เกียร์วัด เกียร์
ได้ปะ
ผมบอกว่าเอา
เอาวะ
ตอนแรกเอาสลิงดึงบ่ไปครับผม ก็เลยเอาฮุกต่ำเลยครับ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เอาเคนต่ำเลยบัดนี้ ไปครับผม เพิ่นว่าโอเคแล้ว
เอาเลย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 เกียร์
คนเร่ง อันนี้คนเร่งครับ
ไอ้ ไอ้ มัน ตลอดครับพี่เด้
โอเค โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับผม แล้วมันจะเชื่อม ตัดต่อครับผม
เขียนมันดีขึ้นเลย
เครนยันไว้อยู่ครับ เอาละครับผม ยกขึ้นแล้ว
เอาเอาได้ครับเอา เริ่มสายไฟ โอ้ยสายไฟ โอ้คุณยันสายไฟตี เดี๋ยว
สายไฟครับผม
ครับนี่คือจับใครอยู่คุมได้หรอกินก้นคุมได้หรอ มันไม่เชื่อกูสนาย เอา แต่ว่า
นี่คือข่าว ข่าวมันก็เยอะอยู่ที่ท่านข่าว
ได้ได้
เฮ้ยซ้อมทำคนนี้ เขาคือถ่ายเลย
ไอ้ว่ามันงามคนไหนเหรอ
กำลังจะดึงไซครับ นี่ก็จะใช้ของคนไปจับ
ได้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 
นี่ อันตรายครับผม ทำการทำงาน แต่ว่าเราก็ต้อง safety ไว้ โอเค บาดนี้เรียบร้อยครับผม สวยงาม บ้านหนองหลัก บ้านหนองหลักตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม ก็จะติดยึดร้าน ชอเจริญทรัพย์วัสดุก่อสร้างพอดีครับผม อันนี้ก็จะติดข้างทางออกมาก็จะเป็นทางเบี่ยงเข้ามาครับ โอเค โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ เราก็จะลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปดีๆให้เบิ่งนะครับผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ได้เลยครับผมสำหรับคนที่ อ่าอยากแชร์ประสบการณ์ อันนี้ จะบ่ได้ถ่ายการทำงานของร้านนะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็น งานด่วนครับเพิ่นมาติดตั้งป้ายนะประจำหมู่บ้านครับก็เลยถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้เบิ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม